สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่วันนี้ผมจะพามาชมกองทัพกระบะแล้วกันครับ เคยทำคลิปก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นรถเก๋งรถเจ็ดที่นั่งนะครับ แต่ก็มีกระบะปะปนบ้างนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้ผมจะเป็นกระบะล้วนๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกัน มีทั้งกระบะแคปทั้งกระบะสี่ประตู ตัวเตี้ยยกสูงเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา รถของเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันครับสามเหลี่ยมออโต้ต้องบอกว่าเป็นเต็นท์ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นแล้ว ใครอยากดูรถไหนเพิ่มเติม สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้เลย หรือว่าอ่ะดูคลิปนี้ก่อนก็ได้แต่ผมจะพาไปดูนะครับว่ามีรถอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกันครับ นี่อ่า isuzu D-Max ครับ เป็นกระบะแคปตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้นะครับ พร้อมจัดทรงวงล้อให้ด้วย ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ไม่ยากครับ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเข้ามา ก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ แต่งให้ฟรี ไม่มีคิดเพิ่มครับ อันนี้เป็นโฉมใหม่นะฮะ Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง ประมาณนี้ครับ สีเทาแลมโบนะครับ พร้อมจัดทรงลงล้อให้ รับประกันโครงสร้างทุกคันครับพี่ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีย้อมแมวขายครับ คันนี้สวยมากนะฮะ ไม่มีกระบะ liner ครับ เดี๋ยวผมใส่เพิ่มเติมให้อ่าไม่ยากครับผมง่ายๆเลยถ้าลูกค้าออกรถนะครับ วันนี้ออกรถเพียงแค่ สิบ บาทครับผมไม่ต้องดาวน์เป็นแสน ไม่ต้องผ่อนเป็นหมื่นครับผมแบงค์สิบจบเลยนะครับ หน้าจอมีครบพวงมาลัย multifunction ครับ ออปชั่นมีทุกอย่างเลยครับที่เราได้ใช้งานนะครับ หน้าจอนี่ไฟส่องสว่างมีครบสักหลาดเดิมๆนะฮะข้างหลังเป็นเบาะหนังแบบนี้อ่ะสวยนะครับของเดิมทุกอย่างเลยนะฮะใครชอบจัดมานะครับรับประกันโครงสร้างให้แล้วก็มีเข้าศูนย์ให้ก่อนส่งมอบด้วยนะครับนี่แต่งแม็กซ์สวยๆแบบนี้เลยนะครับอาจจะไปข้างหน้าไปเดี๋ยวตก <laughs> นะครับเดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะต่อมาครับปีเก่าลงมาหน่อย เป็นปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ประมาณนี้ครับเป็น isuzu D-Max อันนี้เป็นตัว X Series นะครับได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ X Series จะมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันและคันนี้ผมจัดทรงให้ด้วยนะครับจัดทรงใส่ฝากระโปรงคาร์บอนให้เป็นสีขาว แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเพิ่มเติมมาก็คือชุดเครื่องเสียงให้แล้วกันนะครับมีสองคันนะถ้าเป็นแต่งเครื่องเสียงนะครับนี่ฮะหุ้มเบาะหนังให้นะครับเซ็นทรัลล็อกนะคอนโซลหน้านะครับดำแดงนะครับกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้มีใส่ระบบเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับพร้อมชุดใหญ่ multifunction ครบและคันนี้มีเป็นชุดเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับเป็น Open Cab นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับพร้อมชุดไฟแบบนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะไม่ต้องห่วงนะครับสวยงามนะฮะใครชอบเครื่องเสียงแบบนี้นะครับชุดลำโพงชุดเครื่องเสียงแบบนี้จัดได้สีชมพูหวานแหววอ่ะเดี๋ยวไปอีกคันนึงครับไปต่อเลยนะเป็นตัวหน้าเดียวกันครับผมเป็นหน้า Stealth นะครับ X Series นะครับอันนี้ก็จัดทรงเหมือนกันครับลงแม็กลงท่อนะครับ แต่งสวยๆให้นะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินแต่ง สามสี่ หมื่นนะ ชุดเครื่องเสียง ผมแต่งมาให้แล้ว อันนี้ก็เป็นชุดลำโพงเหมือนกันนะครับ คอนโซลหน้าเหมือนกันเลยนะครับ เป็น X Series นะครับ นี่เบาะดำแดงนะครับ ตามสไตล์ของ X Series จะมีโลโก้ X ตรงนี้นะครับ นี่ชุดลำโพงเครื่องเสียงนี่เหมือนกันครับ ได้ชุดใหญ่เหมือนกันนะ ไม่น้อยหน้านะครับ มี สอง คันที่มีชุดเครื่องเสียงให้แบบนี้ มาต่อกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น isuzu เหมือนกัน แต่เป็น สี่ ประตู ตัวนี้ออกใหม่ แปดแสนกว่าบาทใช่ไหม วันนี้มาหาผมครับ เหลือเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาท และจัดทรงลงล้อให้ด้วย ไม่มีคิดเพิ่มนะ ไม่ใช่ของไก่กานะพี่นะครับ เบิกแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะครับ ดอกยางแล้วเหลือ อันนี้ก็คันนี้คือแต่งซิ่งเลยอะแต่งเต็มระบบเลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะครบเลยนะครับ ใครอยากได้รถบ้าน รถบ้านคันนี้ครับ เหลือ สองแสนกว่าบาทครับ สวยๆเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ สองแสนกว่าบาท เดี๋ยวเรามาไป Toyota นิดนึงครับ ตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่าครับผม ไม่ได้ change แบบนี้เลยสวยๆนะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมรังผึ้งโลโก้ Toyota แบบนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นสีขาว เป็นล้อเดิมนะล้อกระทะนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบนี้ ผมใส่จัดทรงล้อแม็กให้นะครับ เหมือนคันนี้เลย คันนี้ก็จัดทรงให้นะครับโฉมปี สิบเก้า แล้วกัน แต่ว่าเหมือนจะจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ออกปี ยี่สิบ แต่ว่าได้กระจังหน้าปี สิบเก้า อยู่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนโฉม จัดทรงล้อให้ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ออกใหม่ เจ็ดแสนกว่าบาทเกือบเกือบแปด วันนี้ให้เหลือประมาณ สี่ห้า แสนประมาณนี้แหละครับผม ผ่อน เจ็ดแปดพันตลอดสัญญา ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่ครับผม เป็นตัวเกียร์ธรรมดา สวยงามมากนะครับ กระจังหน้าโครเมียม พร้อมจัดทรงให้ กระจังหน้าสีดำแดงตัดกับสเกิร์ตนะครับ ได้เลยนะพร้อมแม็กทองทองนะครับ อันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ ออกใหม่ประมาณ เจ็ดแปดแสน วันนี้เหลือประมาณ สี่แสนกว่าบาทครับผมนะครับ เหลือ สี่แสนกว่าบาทเลย พร้อมจัดทรงให้ รับประกันโครงสร้างทุกคันเลย หรือชอบแบบตัวท็อปขึ้นมาหน่อยไหมนี่ครับผม หน้าหมูป่า อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ออกใหม่ประมาณเกือบเกือบแปดแสนนะครับ เป็นกระบะแคป ถ้าเป็นตัวเตี้ยประมาณหกแสนกว่าบาท แต่ว่าถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ครับผม เกือบเกือบแปดแสนนะครับ ได้ตัวตัวมิดด้วยกันครับผม ประมาณนี้นะครับ ได้ออปชันเต็มๆ ชุดเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแม็กอลอยโรงงานแบบนี้ สวยมากนะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โห หนวดกุ้งยังเหลือยางใหม่ๆเลยนะครับ ภายในนิดนึง อันนี้เป็นกระบะแคปนะครับ มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ออปชันเต็มครับผม หน้าจอสัมผัสพวงมาลัย multifunction ออปชันที่ต้องใช้อะมีครบเลยนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปด้วยนะครับ โปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีครบเลย สวยงามนะครับ หรือชอบเอาแบบท็อปสุดก็ตัวนี้แหละนะครับ เป็นสี่ประตู ออกใหม่แปดเกือบเก้าเลยนะตัวนี้ ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ไป ไฟหน้าตัวท็อปครับผม โปรเจคเตอร์นะครับ Daylight แอล อี ดี ไฟตัดหมอก มีครบเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียม กองทัพกระบะมีเยอะนะครับ อย่างที่บอกเลยจะมีทั้งกระบะแคบสี่ประตูนะครับ ยกสูงตัวเตี้ยมีหมดเลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ออกใหม่ เจ็ดแสนกว่าบาท วันนี้ก็เหลือ สี่แสนกว่าบาท เป็นตัว E นะครับ กระบะแคบก็คือ Toyota Revo Isuzu D-Max นะครับ อันนี้เป็นตัวเตี้ย ชุดเดิมหมดเลย ของแต่งเดิมโรงงาน ชุดเดิมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหน้า Stealth นะครับ เป็นกระบะแคบยกสูง จัดทรงแม็กให้นะครับ สวยๆเลยนี่ครับผม แม็กตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ราคาถูกๆนะ แม็กตัวนี้ราคาสูงมากนะครับ นี่ฮะผม isuzu D-Max นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่ เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ตัว Z เหลือ เจ็ดแสนกว่าบาท X Series เป็นแคปยกสูงแบบนี้ครับผม เหลือประมาณ ห้าหก แสน ได้ชุดแต่งตัวท็อปไปนะครับ โอ้โห สวยมาก มีสีขาวสีดำนะครับ นี่ฮะไฟหน้าตัวท็อปนะครับ ออปชั่นเต็มๆ roll bar กระจกไฟฟ้าตัวท็อปไปขับ และได้ชุดแต่งของ X Series ทั้งคัน X Series จะมีชุดแต่งเฉพาะของเขาแหละ มีแค่รุ่นนี้ที่มีให้นะครับ ด้ายแดงออปชั่นเต็มๆเหลือๆนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นโลโก้ X แบบนี้พวงมาลัยออปชั่นเต็ม cruise control มีนะครับ ครบจบเลยอะถ้าจะเอาคันนี้นะ นี่เป็นเบาะหนังโลโก้ X นะครับ เป็นแคปสี่ประตูจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ที่นั่งนะครับ ประตูต่างกันที่ประตูประมาณนี้นะครับ Toyota Vigo เครื่อง สองจุดห้า ครับ อันนี้เป็นตัวชุดแต่ง ที อาร์ ดี เหลือประมาณ สี่แสนกว่าบาทครับผม เป็น สี่ ประตูออโต้นะ เป็น หนึ่งจุดเก้า แซด ครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันครับ คันนี้ออกใหม่ เก้า ใช่ไหม วันนี้เหลือ เจ็ดแสนกว่าบาทครับผม ง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดเยอะครับ นี่ชุดแต่งแม็กนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถมีให้เลือกประมาณ ห้าร้อย คันนะครับ ใครอยากจะเข้ามาดูที่ร้านนะครับ ก็สามารถแจ้งเจ้าที่ได้ว่ามาหาเซลล์สไปซ์นะครับ ผมชื่อว่าสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะพี่นะ ใครได้โปรโมชั่นนะครับ ออกรถเป็นแค่ สิบ บาท เอาแบงค์สิบมาแลกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาท หรือว่าแคปหน้าจอนี้ทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ แอท สองสองสอง เอ หรือโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะ ยินดีให้บริการนะ มีทั้งเก๋งทั้งกระบะทั้งเจ็ดที่นั่งนะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับพี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมสวัสดีครับ